ร้อยสองร้อย สี่ร้อยแล้วนี่แค่ตรงเนี้ยสี่ร้อย
สวัสดีค่ะเมื่อนี้เรามานับตังเหรียญกันค่ะ
พี่เดือนใส่ยังไงใส่ที่ใส่
เพียแกะออมสินค่ะ
ใส่ที่กองนี่นะ
แวนโนแต่กองนี้ก่อนมันจะได้ไม่หลง
อ๋อไล่มาทั้งหมดเลยไหม
ใช่ ไล่แถวนี้มันจะเป็นร้อยหนึ่งพอดี เนี่ยค่ะ เงินออมของเราค่ะ ไม่มีแบงค์ร้อยแบงค์พันมีแต่เหรียญ ของลูกหมูของเราค่ะ ลูกหมู เต็มไปด้วยตังเหรียญ จะเอาไปฝากออมอันฝากธนาคารค่ะ อาจจะได้อยู่ดอกประมาณแสนหนึ่งนี่แหละค่ะ
ถึงไหมนะถึงมั้ง
สู้แวนก็ไม่ได้ แวนเก็บวันเดียวได้ห้าร้อยเลย ยังละด้วย
ห้าร้อยห้าบาท
เอาก็ย่าให้เมื่อวานเก็บได้ห้าร้อย
เหรียญอะไรน่ะที่มันเป็นรูอ่ะ
อืม เหรียญของไอ้ญี่ปุ่น ที่เดินไปเที่ยว เงินเยน
นี่ไงนี่ก็สิบบาทไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เออ
ของต่างประเทศ สองยูโร นี่มีมีอยู่สี่ยูโร
กี่บาท
ยูโรละสามสิบ สามสิบเอ็ดบาท
อู้เยอะอยู่นะ
อันนี้หกสิบบาทนะนี่
เฮ้ย
หกสิบสองบาท สองเหรียญ ร้อยกว่าบาทนะนี่ สี่ยูโรนี่
ร้อยบาทมันซื้อของได้เยอะไหม
เอาร้อยกว่าบาทไทยไหม ได้ไหมล่ะ
อืม
อืม เขาการออมเงินค่ะไม่ต้องมีแบ่งพันแบ่งร้อยค่ะ มีตังเหรียญก็เก็บได้คือกันค่ะ เก็บไว้ฝากออมสิน เสร็จแล้วเราก็มาแกะไปฝากธนาคาร หรือว่าเอาไปไว้ยามเราฉุกเฉินบ่มีเงินใช้เราก็มา
ของพ่อก็เกือบเต็มแล้วได้แม่
แกะ
อยู่ไหนล่ะ
ออมสินพ่อนะ
อยู่ไหนล่ะ
เนี่ยออมสินพ่อนะเพิ่ม
ไหนล่ะ ออมสินรถนี่
นี่ของพ่อ
เต็มแล้วแหละ
นี่ของพ่อ
ให้หนูสักกระปุกหน่อยของพ่อน่ะ
เอาพ่ออันนั้นมันรถน้องเวนเด
รถหนูแต่ออมสินพ่อ
ที่ ที่จับมาได้ใช่ไหม
พ่อให้หนูสักกระปุกหน่อย
มันหลายอยู่นะใครขโมยของพ่อไม่รู้
ให้หนูสักกระปุกหน่อยพ่อ
บอ
ตัวแมวนั่นไง เหมียวอ่ะ
ไหนแม่
มันหลายอยู่อีกสองสามปุ๊กอยู่ใส่เนี่ยผู้ใดรักของ
เหมียวออมสินไง
ผู้ใดรักของข่อยเนี่ย
พ่อแหละรักไปเอง
นั่นแหละเหมียว
นี่ก็ของข่อย
ไม่เดี๋ยวดูก่อนเหมียวนั่น
นี่ของข่อย
ไม่ไม่
เอ้ยพ่อ
เอามาดูก่อน
บึงก่อน
ไม่ใช่มันเป็นกระปุกออมสินที่มีแต่ตังห้าสิบตังค์เดือนหรือเปล่า
ของข่อย
เออไม่ได้ว่า แต่เดือนจำได้ว่าอันนี้มันเป็นของเดือนไงแต่ว่าตอนนั้นเดือนใส่ห้าสิบตังค์ไว้
มันของข่อยนี่ เนี่ยของข่อยเกิด
โอ้ยรู้แล้ว
เอามาแบ่งหนูสักกระปุกหน่อย
อืม
แวนเอาไปทีละแถวด้วยเดี๋ยวมันไม่ครบร้อย
เอา ถ่าย คลิป
ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งพันบาท
ประมูลด้วยประมูล นี่เห็นไหมของข่อย
ประมูลลูกหมูตัวนี้ค่ะลูกหมูตัวนี้กินเงินเก่งมากเลยเก็บเงินอยู่มากค่ะประมูลอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะเริ่มต้น
โอ้ยพ่อ
บิดละสิบบาทค่ะ
ให้ร้อยสอง
เป็นเหรอวะ
ร้อยสิบบาท ให้ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทครั้งที่หนึ่งค่ะ
แฟนบอกว่าร้อยยี่สิบให้ร้อยยี่สิบ
ฮะ
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ
อันนี้หนักสุดอันนี้หนักสุด
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้หนักสุดค่ะ
สองร้อย
สองร้อยจ่ายเลยค่ะขายตัวนี้ <laughs> ขายลูกหมูตัวนี้อยู่ที่สองร้อยค่ะถ้าแพงกว่านี้เดี๋ยวไม่มีคนซื้อค่
ให้เดินให้ ให้เขาดู
แล้ว
ะ
ข้างบนหน่อย
แล้วแม่หมูอ่ะแม่หมูอ่ะ
ให้เขาดูข้างบนหน่อยให้เขาดูข้างบนหน่อย
ดูข้างบนค่ะ ใส่ได้ฮอดทองหนักสิบบาทค่ะ
แม่หมูค่ะแม่หมู
แม่หมูไม่ขายค่ะ
ฟรีจ้า
ยั่วๆจ้า นับมาสามชั่วโมงแล้วค่ะยังไม่หมดเลยค่ะตังเหรียญค่ะคาดว่าจะได้ประมาณแสนหนึ่งค่ะ
ชีวิตไม่มีการมีงานจ้านับแต่ตังเหรียญทั้งวันจ้ะนับแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็นับจ้า
<laughs> ชีวิตดีค่ะ
งานการไม่ทำจ้า
ชีวิตดีค่ะลูกหมูมันลูกหมูตัวนี้นะคะมันจะออก ออกเป็นตังเหรียญค่ะมันจะออกเองค่ะไม่ต้องหยอดค่ะใส่ให้มันนิดเดียวเดี๋ยวมันออกไข่เองค่ะ
หนึ่ง
ลูกหมูอ่ะตอนนี้อ่ะสองร้อยจ้าแต่ลูกหมีที่รอดออกมานั่นห้าพันจ้า
<laughs> ฟรีจ้ะ
ข่อยยุใส่อีกนะข่อยหาก่อน
โอ้ยมีแค่นั้น
มันจะมีอีกเลย
มาให้มาแบ่งพวกเดือนคนละกระปุกไป
มันจะมีอยู่คนก่อนหาก่อน
เออพ่อขอกระปุกเอรถรถรถบัส
บอกบอกบอกว่าให้ดอกบอกเขากันไปเอาเลย
สี่หกแปด
มันมีกระปุกเก่าๆอยู่ไหนวะเดี๋ยว
มีแค่นี้แหละ
อืมมันมีอีก
ไม่มีแค่นี้
อ้วนเคยให้ไมค์กับแวนไปแล้วครั้งหนึ่งคนละกระปุก
แล้วอยู่ไหนล่ะ
เออ
ก็แกะไปใช้หมดแล้วดิ
ใช่
ใครแกะ
เอา
นี่ไงใช่คนใช่
ใช่นี่
แกะไปเป็นปีแล้วดิ โอ้
<laughs> ได้เท่าไหร่ได้คนละห้าร้อยหรือเท่าไหร่ตอนนั้นอะถ้าจำไม่ผิดอะ
ก็ไม่รู้นี่แกะไปเป็นปีสองปีแล้ว
แวน ยังไม่ครบ
อันนี้
อะไร
เลยนี่
อันนี้อันนี้ แกะแกะไปเป็นปีแล้ว
เห็นไหมเนี่ยยืนยันด้วยคนใช้เอง
อันนี้ยังไม่เกะค่ะนี่รอเกะจ้า
เอามานับเอามานับมา
ไม่จ้าไม่ได้จ้าของใครของมันจ้า
เฮ้ยนั่นเดือน
เดี๋ยวเราแกะเออเดี๋ยวเรานับก่อนนะคะว่าเราได้กี่บาทเดี๋ยวเรา confirm ไปนะคะ
เดี๋ยว เงินเงินนั่นเดือน
โอ้ยเบาเดี๋ยวเขาสิว่าเขา